เข้ามาค่ะคุณลูกค้าค่ะเลขเข้ามาค่ะวันนี้นะคะเจ๊จัดโปรโมชั่นลดไปถึง
ซื้อมือถือแถมลุ้นทอง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกกว่าศูนย์บริการอีกค่ะใครสนใจนะคะสามารถกดตะกร้าเหลืองตรงนี้ได้เลยพ่อฉันจะต้องได้ลำ
โห
พี่ฉันจะต้องได้หูพอร้านของเราราคาถูกมากถูก
ไหนดูคอมเมนต์หน่อยสิ
มาก
ถูกที่
สุด
ถูกที่
สุด
ใครสนใจนะคะอย่าลืมกดตะกร้าตรงนี้เลยนะคะ วันนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ไลฟ์สดนะบ๊ายบาย
น่าสนใจแฮะ
โอ้ยเหนื่อยน่าดูเลยอ่ะ
เลิศมากเจ๊ยอดขายทะลุตั้งหมื่นแล้วอะ
เฮ้ยไม่ได้ดีใจหรอกนะมีแต่พวกโง่เท่าไหร่ลงมาซื้ออ่ะ
ที่รักเก่งมากเลยอะ
อืมนี่ลุกให้ผัวฉันนั่งสิ ที่รักเขาเหนื่อยจังเลยอ่ะเขาขอออนหน่อยได้ไหมอ่ะเหนื่อยอ่ะ
ถ้าเราขายได้ขนาดทุกวันเราเตรียมใช้ชีวิตในฝันที่ฮ่องกงได้เลยนะ
อุ้ยจริงเหรอ
จริง
อุ้ยเขาอยากไปเร็วๆจังเลยอ่ะที่รัก
ที่ล้มละลายก็เพราะมึงคนเดียว
ก็เทรนมันกำลังมานี่ใครจะคิดว่าเป็นแบบนี้ล่ะ
ป้าป้า
โอ๊ย
เจ๊เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ
เจ๊เจ็บอ่ะ
ใจเย็นสิคะเฮียเรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกนะคะ
ตอนเนี้ยเรามีสองทางจะใช้หนี้หรือหนี
ก็หนีไปเลยสิ หนีไปเลย แต่ว่าก่อนจะหนีอ่ะ ฉันขอทำการใหญ่ได้หรือเปล่าล่ะ
เจ๊ทำการใหญ่เลยล่ะคะ
เจ๊จะไลฟ์สดขายของนี่แหละแต่ว่า เราไม่ต้องส่งของให้ลูกค้า พอเราทำเสร็จเราก็ขายบ้านขายรถแล้วก็หอบเงินที่ขายได้เนี่ย หนีออกนอกประเทศไปเลยดีไหมดีไหม
ต้องอย่างนี้ดิ
เจ็บมาก
ว่าไงสายสืบโจ้ ฮะ ขายทั้งบ้านทั้งรถ หรือว่า
ใช่ครับผู้กอง ได้เรื่องมาว่าไม่ยอมจ่ายหนี้คู่ค้านับสิบล้าน
เป็นอย่างที่คิดจริงๆด้วย เราต้องรีบทำอะไรสักอย่างแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพีท
สวัสดีครับ ผมต้องการซื้อบ้านกับรถนะครับที่ดีลกันไว้อะครับ อืมตอนนี้ราคาเป็นยังไงบ้างเหรอครับ
เอออย่าว่างั้นนี้เลยนะคุณพีทเราก็คุยราคากันมาแล้วแต่ยังจบกันไม่ลงเลยอะวันนี้เดี๋ยวเจ๊ลดให้ราคาพิเศษเลยละกันพอดีว่าเดี๋ยวเจ๊กับแฟนอาจจะต้องไปต่างประเทศอะค่ะ
อืม
งั้น จบที่หกสิบล้านไหวไหมคะ จากปกติเก้าสิบล้านเลยนะคะ วันนี้เจ๊ขายหกสิบล้านพอ
ดีลครับงั้นก็เดี๋ยวขอเซ็นสัญญาเลย
ขอบคุณนะคะคุณพีทเฮ้ย
ครับ
นี่เลยค่ะคุณพีทเซ็นตรงนี้ได้เลยนะคะ
ขอขอโทษนะครับเดี๋ยวโทรศัพท์เข้าสักครู่นะครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮะเจมอนกับแฟนเนี่ยนะ เฮ้ยจริงอ่ะเออเออครับผม โอเคครับ
คุณพีทเดี๋ยวรบกวนเซ็นตรงนี้นะคะ
อืมเดี๋ยวยังไงต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีเดี๋ยวต้องระงับ
แน่มึงจะเอาไงกันแน่วะกวนตีนกูอยู่นั่นน่ะ
ที่รักใจเย็นก่อน
ไก่แค่เซ็นมันยากนั่นหรือไงวะ ใครเป่าหูมึงนะ กูจะไปฆ่ามัน
ที่รักใจเย็นๆได้ไหมเนี่ย เฮ้ย
สวยแล้วเจ๊สวยแล้วเฮีย
ซวยอะไรอีกวะมีอะไรซวยกว่านี้อีก
ตำรวจมา
ฮะตำรวจ
ตำรวจเฮ้ยเราจะ รีบหนีเราจะรีบหนีกันไปเราจะด้วยสิ